ครับตัวที่สามถือไม้เซลฟี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เทพก็พาทุกคนมาอยู่ที่ด้านหน้าห้างเอ็มโพเรียมนะครับผม โอ้ยน้องหมีแพนด้าน่ารักมากเลยนะครับผม หลายตัวมาก สวยงามสะอาดขนยาวปุกปุย น้องหมีแพนด้า หน้าห้างเอ็มโพเรียม ครับทุกคนเดี๋ยวอีกสักครู่ช่วงประมาณบ่ายสองโมงเนาะเขาก็จะมีขบวนแห่ หมีน้องแพนด้านะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงอยู่เลยนะครับ เขาก็เอาหมี น้องหมีแพนด้าไปอาบน้ำกินคงกินข้าวนอนพักผ่อน หย่อนใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาขึ้นรถขบวนแห่ คันนี้นะครับ เป็นรถเทรลเลอร์หัวลากโอ้ยคันสีแดงสวยงามมากเลยนะครับผม หน้าห้างเอ็มโพเรียม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถขบวนแห่กันดีกว่า สวยงามมากเลยครับรถขบวนแห่ นี่นะครับ โอ้ย ด้านนี้ก็มีน้องหมีแพนด้าเหมือนกันนะครับ น่ารักมากเลย ไม่ใช่จะมีเพียงน้องหมีแพนด้านะครับ น้องหมาแพนดี้ก็มีนะครับผม นะครับน้องหมาแพนดี้ น่ารักมากเลย น้องหมานะครับ ไม่ใช่น้องหมาแพนดี้อันนี้เป็นน้องหมา อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับเนาะ ก็ขบวนแห่จะแห่ออกจาก ห้างเอ็มโพเรียมไปสิ้นสุดที่สยามพารากอน นะครับผม ครับ ตอนนี้เทพก็พาทุกคนมาอยู่ด้านบนนะครับผมบน สะพานสกายวอล์ก ทางเชื่อมระหว่าง ห้าง เอ็มโพเรียม กับเอ็มควอเทียร์ นะครับผม โอ้ยน้องหมีแพนด้า น่ารักน่าชังจังเลย นะครับ นู่นขบวนรถแห่อยู่ด้านโน้นนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็น บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นห้าง เอ็มควอเทียร์ ตอนนี้เทพก็รอลุ้นนะครับว่าน้องหมีแพนด้าจะขึ้นมาทางไหนนะครับผม ว้าวนักท่องเที่ยวคนเยอะมากเลย ครับ สวยงามมากเลยนะครับ มุมนี้ นักท่องเที่ยวก็พากันถ่ายรูป ถ่ายภาพเซลฟี่นะครับผม กันยกใหญ่เลย นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับผม ตอนนี้ขบวนยังไม่ออกจาก สถานที่นะครับ น้องหมีแพนด้าขึ้นรถแล้ว น่ารักมากเลยนะครับผม หลายตัวมากนะครับผม ครับตัวที่สามถือไม้เซลฟี่ด้วยนะครับผม น้องหมีแพนด้าน่ารักมากเลยทุกคน เออ ขบวนเก็บจะออกแล้วนะครับ
มาได้เลยครับ ระวังรถนะครับ โอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยน้องหมีแพนด้าตั้งสิบตัวเลยนะครับผม น้องบอกว่าวันนี้น้องจะไปเที่ยว ที่สยามพารากอนนะครับผม ตัวที่สี่มีหนวดด้วยนะครับทุกคน ไม่เหมือนชาวบ้านเขาตัวที่สี่ ไปแล้ว ครับทุกคนหลังจากเราชมน้องหมีแพนด้า ขบวนรถแห่ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ